แล้วก็มาประเด็นที่พี่เต้ได้รับผลกระทบเมื่อวานนะครับ
<chuckles>
True Net สัญญาณมือถือล่มนะครับ โทรก็ไม่โทรออกไม่น่าจะได้ด้วยใช่ไหม
เรียกเหมือนซิมหลุดไปเลยดีกว่า
ซิมหลุดก็โทรออกไม่ได้เน็ต Data ก็ใช้ไม่ได้นะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นประเด็นค่อนข้างใหญ่ แล้วรอบนี้นี่ประมาณสัก 10 โมงเริ่มมีปัญหาใช่ไหม
ใช่ เรียกตอนแรกเนี่ยอะไรนะ เหมือนซิมหลุด โอเค งั้นเราเปลี่ยนไปใช้ Wi-Fi เหมือน Wi-Fi บริษัทก็เป็นของ True เหมือนกันนะ เขาก็มีปัญหาเหมือนกัน สงสัยเครื่องเราจะพัง <chuckles> ปรากฏ อ๋อ น้องเช็กให้บอกว่าตอนนี้เครือข่าย True มีปัญหาก็เลยแบบ อ๋อ โอเค
ครับ ก็ตรงเนี้ยผมว่า implication กับหุ้นเป็นยังไง เมื่อวานหุ้นไม่ได้ลงแรงนะ
อืม
ลงแค่ประมาณ 1.6% 20 สตางค์เท่านั้นนะครับ
อืม
ก็คิดว่าในผลกระทบเชิงบัญชีเนี่ยคงไม่ได้มีนะ แบบว่า
อือฮึ
ไปมี marketing cost เพิ่มมากขึ้น หรือว่าพอมีการให้ data เพื่อชดเชยเนี่ย เห็นเขาจะมีการชดเชยให้ถูกไหมพี่เต้ในทางบัญชีคิดว่าคงไม่ได้ไปทำให้รายได้ลดหรือเพิ่ม
อืมใช่
marketing cost นะครับ
อืม
แล้วแต่ว่าสิ่งที่จะเจอเนี่ยมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ subscriber เนี่ย
อืม
มีความเสี่ยงที่อาจจะเสียไปเหมือนกันนะครับ ก็บางคนอาจจะย้ายค่ายเลยไม่พอใจก็เป็นไปได้แล้วตรงเนี้ยเราก็คิดมองเป็น
อืมๆ
negative นะสำหรับที่เจอปัญหาเมื่อวาน เพราะ Advance นี่ก็ไม่ค่อยมีข่าวเรื่องเน็ตล่มเท่าไหร่นะว่าเน็ตเสถียรกว่า
ใช่เขาเรียกว่า จากประวัติการใช้งานเนี่ย เครือข่ายค่อนข้างอะไรนะ ดีสุดแล้วกันนะ จากว่าส่วนตัว เขาเรียกว่า เมื่อก่อนเนี่ย เคยเรียก เรียนรด. ต้องไปเขาชนไก่กันนะ เป็นเครือข่ายที่ตรงนั้นน่ะสัญญาณชัดเจนมาก เครือข่ายอื่นนี่คือแบบโทรไม่ได้
ครับ
แต่ต้องบอกว่าอันนั้นคือนานมาแล้ว ตอนนี้ผมว่าน่าจะดีหมดแล้วมั้ง
อันนั้นก็นานไปหน่อยนะ ถ้าพี่ได้เรียนไก่นี่กี่ปีแล้วนะฮะ
<chuckles> ใช่ แล้วแบบมันเป็นประวัติไง เครือข่ายเขาค่อนข้างนั่น stable
ครับก็อันนี้ผมว่ามันตอกย้ำมุมมองที่เราชอบตัว Advance มากกว่าและมีความเสี่ยงที่ปีนี้อาจจะเห็นตัวเลข
อืม
Subscriber เนี่ยเริ่มลดลงแล้วอาจจะมีการย้ายค่ายไปทาง Advance ก็เป็นไปได้นะครับ
อืม
ก็จะเป็น Positive กับ Advance แทน เบื้องต้นเนี่ยกำไรปีนี้มันพลิกเป็น Turnaround นะ
อือฮึ
ก็คาดว่าจะกำไรอยู่ที่ 10,774 ล้านบาทนะครับพลิกเป็นกำไรจากขาดทุนปีที่แล้วเนี่ยเกือบ 11,000 ล้านเลยแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยระดับ
อืม
forward PE ตรงนี้มันก็ 39.4 เท่านะครับ แล้วผมคิดว่า คีย์ที่สำคัญกว่านั้นคือราคาหุ้นมันอยู่สูงมาก
อืม
ในขณะที่หุ้นตัวอื่นมันอยู่ค่อนข้างต่ำ คือถ้าเกิดมันตัวอื่นมันเริ่มดีเมื่อไหร่เนี่ย ผมคิดว่ามันจะมีการ sector rotation ขายตัวที่มันแพง ไม่ใช่ sector rotation stock เหมือน switching อ่ะ
อือฮึ
แล้วอย่าลืมอีกอันนึงที่อยากจะพูดก็คือเรื่องของมันรับรู้ข่าวดีไปหมดแล้วอ่ะพี่เต้
อืม
เรื่อง turnaround ก็รู้หมดแล้ว ปีเนี้ยทางบริษัทเองก็บอกว่าไอ้ synergy เรื่องลดเสารวมเสาเนี่ย มันก็จะรับรู้เต็มที่ปีนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอข่าวดีมันรับรู้หมดแล้ว ราคาก็อยู่ด้านบนหมดแล้วเนี่ยผมว่ามัน ไม่มีเหตุผลอะไรให้เล่นเท่าไหร่นะครับ
อือฮึ
ก็ ย้ำว่าถ้าอยากจะมี exposure ในเนี้ยชอบตัว ADVANC มากกว่านะครับ ข่าวตรงนี้มันยิ่งย้ำภาพตรงนั้นเลย แล้วก็เห็นว่าจะมีการชดเชยด้วยเหมือนกันนะ
อืมใช่
ในรอบนี้ก็จะเป็น10 กิกใช่ไหม
ก็ตัวอันนี้อิงจากรอบก่อนก็ปี 2020 มั้ง ปีนั้นเนี่ยเน็ตเจ๊งไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะก็ชดเชยมาให้ 10 กิกกับโทรศัพท์หน่อยหนึ่งแต่น่าต้องใช้ให้หมดเรียกว่านะ24 ชั่วโมงประมาณนี้ แต่รอบนี้เนี่ยพังนานกว่านั้นประมาณคราวแล้วพังชั่วโมงเดียวนี่พังประมาณสัก3 ชั่วโมงนิดๆนะดังนั้นการชดเชยควรจะมากกว่า แต่ผมมองว่าชดเชยเป็นเน็ตเป็นค่าโทรอะไรเนี่ยมันไม่น่ากระทบ earning อะไร True หรอก
ครับ ก็เป็นเรื่อง sentiment มากกว่านะครับ
อืม
ก็ยังเหมือนเดิมเราแนะนำขายตัว True นะครับ ราคาเหมาะสม 10 บาทนะครับ อีกตัวหนึ่งที่วันนี้เชียร์ขึ้นมานะครับ ผมเลือกตัว BA นะครับ เพราะว่าราคาหุ้นนี่ลงเป็นน้ำตกเลยนะครับพี่เต้
อือฮึ
จาก 20 ตอนนี้เหลือ 13 บาท 10 แล้วนะครับ เมื่อวานมีประกาศซื้อหุ้นคืนครับ ผมว่าอันนี้เป็นจุดสำคัญที่น่าเชียร์พอดีด้วย คือทางเทคนิคเนี่ยมันอยู่ตรงแนวรับพอดีเลยนะ ถ้าดูดีๆนะฮะตรง 13 เนี่ยมันเป็นแนวรับ แล้วถ้าลงมาเป็นน้ำตกแบบนี้ดู RSI ทุก time frame เนี่ย time frame 4 ชั่วโมง time frame 1 ชั่วโมงกับ week เนี่ยผมว่าถ้า day กับ 4 ชั่วโมงผมว่า 4 ชั่วโมงเกิด divergence แล้ว day ผมยังไม่ได้เข้าไปดู แต่
อือฮึ
oversold แน่นอน week นี่ก็น่าจะใกล้ๆ oversold นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ดูนะเดาด้วยประสบการณ์อย่างเดียวเลย มีโอกาสสูงที่จะเกิด technical rebound แล้วบริษัทมาซื้อหุ้นคืนด้วยเนี่ย ผมว่าเป็นปัจจัยหนุนทาง fundamental เข้ามาด้วยนะครับ ก็ ตรงนี้ประกาศซื้อหุ้นคืน วงเงิน 1,000 ล้านบาทนะครับจำนวนไม่เกิน 64 ล้านหุ้น เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนเดือนหน้านี้นะครับ จนถึง 2 ธันวาคม ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกค่อนข้างดีเหมือนกันเข้ามา แล้วอีกอันนึงเนี่ยก็คือเรื่องของต้นทุนพลังงานที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ราคาน้ำมันที่ต่ำอย่างที่บอกมาแล้ววิวของเราที่ มองน้ำมันก็น่าจะต่ำอีกสักพักเนี่ยน่าจะช่วยเรื่องขาของต้นทุนที่ต่ำลงนะครับ รวมถึงตัวตั๋วเครื่องบินเขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องชาร์จแพงมากเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่อง
อืม
passenger ด้วยนะครับให้ดีขึ้น แล้วราคาหุ้นที่มันลงมาเป็นน้ำตกแบบเนี้ย มันรับรู้หมดแล้วแหละนะครับ เรื่อง downside การท่องเที่ยวไตรมาส 1นักท่องเที่ยวโตแค่ 2% อะไรอย่างเงี้ยผมว่า ราคาตรงเนี้ยทางเทคนิคผมว่าแนะนำ trading buy มีโอกาสที่จะ rebound นะครับ ก็ลองดูเองว่าจะเสี่ยงตรงนี้ไหมแต่ทางเทคนิคผมว่าน่าสนใจมาก ตัวผลประกอบการปีนี้จริงๆก็ยังกำไรอยู่นะครับ คือโอเคนักท่องเที่ยวเนี่ยจากเดิมต้นปีเราคาด 38 ล้านเราหั่นมาเหลือแค่ 36.5 ล้าน แต่มันก็ยังโต
อืม
year on year อยู่นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กำไร ปีนี้เราประเมินอยู่ที่ 1,529 ล้านบาท ลดลงประมาณ 6.8% year on year แหละ แต่ว่าที่ระดับตรงนี้ forward PE ก็ 7.8 เท่า ผมคิดว่าเป็นจุดที่เข้าไปเก็งกำไร trading ได้แล้วนะครับสำหรับตัว BA วันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่เชียร์เป็น trading buy แต่ถ้าคำแนะนำนักวิเคราะห์ fundamental เราเนี่ยเบื้องต้นยังเป็นแค่ถืออยู่นะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยราคาเหมาะสมมันก็ 18.9 มันก็ยังมี upside นะครับ เดี๋ยวทักทายแชทนิดนึงนะครับผมก็วันนี้สวัสดีคุณชุติเทพนะครับ
อือฮึ
คุณ Someone Like You นะครับ เมื่อวานมีเทรดตัว Google ด้วยนะฮะ คุณ Someone Like You นี่เทรดค่อนข้างเก่งเลยฮะหาจังหวะซื้อ
อือฮึ
low ขาย high ได้นะครับ แล้วก็คุณนัทมีอยากฟังเรื่อง CK พอดีนะครับ เมื่อวานมีเดี๋ยวอันนี้มี paper นะ ก็คือเป็นอัปเดตประชุมนักวิเคราะห์นะครับ
อาใช่มีไหม
เดี๋ยวพี่เต้พูดให้แป๊บหนึ่งได้ไหม
อะฮะ มานะครับโอเค นะ ข่าวต่อมานะอันนี้ตัวของราคา Jet Fuel เนี่ยต้องบอกว่าตัวของราคาปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับลบ 2.53% นะปิดที่ 71.57 นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยมาดูตัวของกลุ่มค้าปลีกกันบ้างนะทางของ CPALL เนี่ยจากวันก่อนหน้ากลุ่มค้าปลีกเราเจอแรงเทขายเข้าไปนะฮะก็เมื่อวานก็กลับมาเรียกว่าทรงๆได้แล้วกันนะปิดที่ 19 บาทก็บวกไป 0.5 นะฮะบวกมาเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะก็ซื้อหุ้นคืนครั้งแรกนะ2วันต่อเนื่องแต่ถามว่าราคาหุ้นตอนนี้อยู่ในระดับที่แบบต่ำมากอะนะดังนั้นการซื้อหุ้นคืนก็ต้องบอกว่าไม่แปลกเพราะว่าเทียบกับครั้งก่อนๆเนี่ย2008 2020เนี่ยก็มีการประกาศมาแล้ว
ใช่ แต่อันเนี้ยจุดพลิกผันก็คือเขาไม่เคยซื้อคืนเลย
อืม ใช่
เขาเคยประกาศ2ครั้งไม่เคยซื้อคืน อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ CPALL ซื้อหุ้นตัวเองคืนก็เลยอาจจะดูฮือฮานิดนึงในวงการ
อืม เนี่ยมันลงมาแรงอะนะ
ใช่ครับ อย่างไรก็ดีเนี่ย ข้อสังเกตที่ผมให้นะ ก็คือเขาซื้อคืนเมื่อต่ำกว่า 50 เท่านั้น เพราะว่ามันเพิ่งมาต่ำ
อืม
50 2 วันที่แล้วนะครับ แล้วอีกจุดพลิกอันหนึ่งก็คือถ้าไปคำนวณไอ้ตัววงเงินที่เขาประกาศซื้อคืนมัน 7,500 ล้าน
อืม
วงเงินไม่เกิน 150 ล้านหุ้นเนี่ย มันคิดเป็น imply ราคาเฉลี่ยไม่เกิน 50 บาท มันก็เหมือนว่าบริษัทเหมือนมีซื้อ put option ให้ที่ 50 บาทอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วเขาทำค่อนข้างจะชัดเจนนะว่าหลุด 50 ปุ๊บเขาซื้อเลย ผมคิดว่าตรงเนี้ยด้วยความที่หุ้นลงมันอาจจะลงตาม sentiment CPX อะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ด้วย valuation แล้วตอนนี้ก็เป็น top pick เรา แล้วบริษัทก็มีซื้อหุ้นคืนอีก แล้วเขาซื้อจริงรอบนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลาด เพราะ
อือฮึ
เคยประกาศแล้วไม่ซื้อเนี่ย อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกนะครับ ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่เชียร์ขึ้นมาวันนี้ตัว CPALL นะ ต่ำ 50 ผมว่าน่าสนใจมาก เพราะบริษัทเหมือนเป็น put option ให้นะครับเข้ามาทยอยซื้อคืนให้เหมือนกันนะอันนี้ที่เห็นขึ้นมาก็เลยมาอัปเดตกันว่าซื้อ
อืม
2 วันติดเลยนะครับ ก็แนะนำซื้อตัว CPALL นะครับที่ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค แล้วก็เชียร์อีกตัวหนึ่งเป็น SPRC ครับ ลบไป 2% เมื่อวานก็ราคาหุ้นที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ผมคิดว่าน่า trading 1ก็เล่นเรื่องของค่าการกลั่นที่ดีขึ้นนะครับ รอบนี้ดูเหมือนว่าราคาน้ำมันที่ลงเนี่ยทำให้ค่าการกลั่นดีขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ช่วงนี้ผมคิดว่าเป็น High Season Driving Season ด้วยนะครับ High Season พวกน้ำมันกลั่นเนี่ยก็เป็นปัจจัยบวกในระยะสั้นนะครับ ก็เชิงกลยุทธ์เนี่ยแนะนำเป็น Trading Buy จากราคาหุ้นที่ laggard ค่อนข้างมาก แล้วเมื่อวานที่อัปเดตไปเราเห็นตัวเลขแล้วว่า
Spike ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
spike ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับค่าการกลั่น SGRM นะครับ ก็ปีนี้ยังกำไรอยู่นะครับ ถึงแม้จะลดลงประมาณ 10% year on year แต่ว่า dividend yield ค่อนข้างดีนะครับบริษัทเขาก็
อือฮึ
ประชุมรอบที่แล้วเขาก็บอกว่าเขาเน้น maintain เรื่องของการปันผลนะครับ อยากจะคง payout ratio ไว้ที่ 80% ก็น่าจะได้แล้วก็ปันผลค่อนข้างดี เบื้องต้นถ้าเป็นคำแนะนำ fundamental มันยังเป็นแค่ถือนะ เพราะว่า sector จริงๆเราภาพใหญ่ยังไม่ได้ชอบมาก แต่สั้นๆ ผมเห็นมันเป็นโอกาสแนะนำ trading buy นะครับ จะสังเกตว่าช่วงนี้จะใช้คำว่า trading buy
<chuckles>
trading sell ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันเป็นตลาด trading นะครับ
นะฮะทีนี้มาถึง paper ที่มีคนถามกันมานะครับตัวของ CK เนี่ยก็ต้องบอกว่าหลังการประชุมนักวิเคราะห์นะฮะก็ทางนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยคุณสาธิตก็ยังเรียกมีมุมมองเชิงบวกต่อการดำเนินงานของ CK อยู่นะฮะก็ต้องบอกว่า Backlog เนี่ย 200,000 ล้านบาทนะถือว่าเป็นแบบที่ค่อนข้างสูงนะฮะ แล้วก็แม้ว่าในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีแบบงานใหญ่ๆเข้ามาแต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ย จะมีการประมูลงานมากขึ้นนะเพราะว่าเป็นงานใหญ่ๆพวกของตัวทางด่วนทางตัว Double Deck รถไฟรางคู่อะไรพวกนี้เนี่ยมีหลายงานรออยู่แล้วพวกงานของภาครัฐส่วนใหญ่เนี่ย เป็นงานที่เขาเรียกว่าเตรียมเขาเรียกว่าโครงการไว้หมดแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ย รายได้จากการก่อสร้างรายได้จากงานใหม่ๆจะเข้ามานะฮะ ก็มองปีนี้เนี่ยบริษัทเนี่ยตั้งเป้ารายได้เนี่ย 40,000 ถึง 4.5 หมื่นล้านบาทนะฮะเทียบกับประมาณการเราเนี่ย 4.1 หมื่นล้านบาทเท่านั้นก็ถือว่ามีค่อนข้างเป็น upside ต่อประมาณการของเรานะครับ ก็สำหรับตัว CK เนี่ยก็เราแนะนำเป็นซื้อนะฮะ Target Price อยู่ที่ 20.5 นะฮะต่อมานะครับตัวของ SAPPE เนี่ยต้องบอกว่าบริษัทเองก็ค่อนข้างเรียกว่า concern แล้วกันนะก็มีการปรับประมาณการรายได้ปีนี้ลงนะครับก็บริษัทบอกต้องปรับลงประมาณสัก 10-20% นะเพราะว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยชะลอตัวแถมค่าเงินบาทแข็งค่าอีกการบริโภคในทางประเทศคู่ค้าจะเป็นเกาหลีใต้อังกฤษฝรั่งเศสก็มีปัญหาฝั่ง demand นะฮะ ก็ทำให้ในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็มองว่าตัวของอัตรากำไรขั้นต้น ตัวของการใช้กำลังการผลิตแล้วค่าเงินบาทเนี่ย จะเป็นตัวที่มากดดันนะครับดังนั้น แนวโน้มผลประกอบการ Q2 เราก็คงคาดว่าจะลดลง year on year นะแต่ว่า Q on Q เนี่ยน่าจะดีขึ้นได้บ้าง นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มองว่ายอดการส่งออกอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะการที่เมื่อก่อนเรามองว่าสินค้าที่ไปขายต่างประเทศได้เนี่ยเป็นการเปิดตลาดใหม่เป็นการสร้าง demand แต่พอตอนนี้เนี่ยตลาดต่างประเทศเริ่มเรียกว่าชะลอตัวลงเนี่ย เราเองก็ต้องเรียกว่า ปรับลด positive view ลงแล้วกันนะ ก็ SAPPE ตอนนี้นะฮะก็ปรับมูลค่าที่เหมาะสมลงเล็กน้อยนะฮะจาก 42 เหลือประมาณสัก 37.5 นะก็แนะนำเป็นถือนะส่วนตัว True นี้เนี่ยเราก็เกริ่นกันไปแล้วเนะก็คือมีปัญหาเนี่ยเน็ตพังตั้งแต่ช่วง 10 โมงถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งนะฮะเรียกว่าช่วงบ่ายโมงก็เริ่มเรียกว่าติดติดดับดับแล้วอาการดีขึ้น แต่ว่าหายสนิทเนี่ยประมาณบ่ายโมงบ่ายสองประมาณบ่ายสองแล้วกันนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเทียบกับเมื่อปี 2020 อันนั้นเนี่ยบริษัทก็มีการชดเชยค่าโทรกับ Data ให้นะฮะแต่ว่าชดเชยค่าโทรกับ Data เนี่ยก็ต้องใช้ภายในเรียก 24 ชั่วโมง ก็ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้กระทบตัวของ Earning ทางฝั่ง True นะครับเราก็มองว่าปีนี้ก็เช่นกันนะก็ควรจะเป็นมาในแนวทางเดียวกัน แต่ว่าจะชดเชยให้มากกว่าระยะเวลานานกว่า แต่ว่าในเชิงของ Earning เชิงของอะไรเนี่ยไม่น่ากระทบ ในเชิงของความเชื่อมั่น ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ปีเกิดครั้งหนึ่งเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้เรียกว่าต้นทุนในการไปย้ายเครือข่ายเนี่ยยังสูงกว่า ต้นทุนที่จะมาเขาเรียกว่า concern เรื่องพวกนี้นะ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้ยังไม่ใช่ประเด็น ถ้ายังไม่มีอะไรไม่เกิดเหตุขัดข้องขึ้นอีกนะครับ แล้วก็สถานการณ์อย่างนี้เนี่ย ในเมื่อเรียกว่าไงนะต้นทุนมันไม่เยอะ การไปย้ายค่ายเสียเวลามากกว่า ดังนั้น True ไม่น่ากระทบอะไรรอบนี้นะ
ครับ ก็เดี๋ยวทักทายแชทต่อนะครับ คุณนลินทร์นะครับ คุณเติมสิริ คุณธงชัยนะครับ คุณ Little Bird แล้วก็คุณปราณีนะครับ มีคุณสมันไลซ์อยู่ถามว่าสมัยนี้มีเขาชนไก่ไหมนะครับ
อืม
เรายังมีรอดออยู่ก็น่าจะยังมีเขาชนไก่อยู่เหมือนเดิม
อืม น่าจะงั้นนะ
ใช่ครับ อันนี้ผมก็ไปมานะ ก็สนุกดีนะครับ ประสบการณ์ผู้ชาย คุณปราณีมีถามว่า CK โดนทุบ จะโดนทุบเหมือน CKP หรือเปล่า
อืม
เพราะเมื่อวานลงค่อนข้างแรงประมาณเกือบ 8% เนี่ย ก็ถามว่าในเชิง valuation จริงๆมันลิงก์กัน เพราะว่าเขาก็เป็นแม่นะ
อืม
ถือบริษัทลูก มูลค่าทางการตลาดของลูกลงเนี่ย มันก็จะกดดันในเชิงของ sum of the part นะ เพราะว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของเขา แต่ตัว core business เนี่ย ตามสัดส่วนแล้วเนี่ย มันไม่ควรจะส่งผลกับราคาหุ้น CK ให้ลงแรงๆได้ขนาดนั้นนะครับ
อืม
เพราะมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ผมมองแยกกันนะ เอาตรงๆ ผมมอง outlook ของเรื่องเกาะรับเหมาอะไรต่างๆ มันดีด้วยซ้ำเนี่ย ก็คิดว่าไม่น่าจะลงตามนะครับ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ paper วันนี้
อืม